สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง One Nice Stand นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวโมเดลอยู่ข้างๆผมแล้วนี่เองนะครับ โมเดลจากเรื่อง Dragon Ball นะครับ ตัวนี้คือตัว เบจิต้านะครับ ใครๆถ้าดูเรื่อง Dragon Ball ก็ต้องรู้จักอยู่แล้วนะครับ เพราะตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้าง มีบทบาทมากมายนะครับ อยู่ในเรื่อง Dragon Ball นะครับ ทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับรายละเอียดของตัวโมเดลกันนะครับ โมเดลตัวนี้เนี่ยอย่างที่เรารู้กันนะครับทำมาจากค่าย Prime1 Studio ทำกับค่ายของ Mega House นะครับของญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเราไม่ต้องกลัวเลยนะครับ นี่เป็นค่ายลิขสิทธิ์เพราะค่ายลิขสิทธิ์เนี่ยข้อดีคือหน้าเนี่ยเป๊ะมากท่าเป๊ะสัดส่วนจะค่อนข้างเป๊ะนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับงาน custom เนี่ยบางส่วนอาจจะผิดเพี้ยนไปบ้างเนื่องจากว่าเขาไม่ได้ขอลิขสิทธิ์ออกมานะครับเพราะการขอลิขสิทธิ์เนี่ยจะต้องผ่านการตรวจหลาย ๆ รอบทั้งหน้าทั้งท่าทั้ง pose ต่างๆ ให้ตรงกับตัวอนิเมะให้มากที่สุดนะครับ เรื่องการลงสีของตัวโมเดลเนี่ยทำออกมาได้เรียบร้อยแล้วก็ ไม่มีจุดสีเลอะที่เห็นเด่นชัดเลยนะครับ โดยการลงสีของทาง Prime1 เนี่ยก็จะลงสีเฉดเป็นลักษณะคล้ายๆกับเป็นสีสดของตัวการ์ตูนนะครับมากกว่าที่จะเน้นที่จะเหมือนจริงนะครับ แต่การลงสีมีการไล่เฉดที่เป็นเฉดเข้มเฉดลึก เฉดอ่อนที่ทำให้ตัวละครเนี่ยมี ความตื้นมีความลึกมากขึ้นนะครับ เวลาดูจะไม่รู้สึกว่าตัวโมเดลเนี่ยมันแบนจะดูโมเดลเนี่ยดูมีมิติมากขึ้นนะครับ ส่วนตัวโมเดลตัวนี้เนี่ยเขาให้ไฟมาด้วยนะครับ ซึ่งไฟเนี่ย ค่อนข้างสวยงามทีเดียว เดี๋ยวผมจะเปิดไฟให้ดูนะครับ เวลากดไฟของตัวโมเดลตัวนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะของแสงไล่ที่ฐานนะครับหมุนแล้วก็กระพริบกระพริบสักพักเนี่ยไฟจะค้างแล้วครับก็จะเป็นลักษณะของไฟที่ค้างลงมาแบบนี้เลยนะครับไฟตัวนี้เนี่ยค่อนข้างสว่างเลยนะครับโดยเฉพาะเอฟเฟกต์พลังด้านหน้าเนี่ยครับสว่างมากครับเวลาปิดไฟเนี่ยก็ยังเห็นได้ชัดแล้วก็สวยงามนะครับ ตัวโมเดลตัวนี้เนี่ยได้แถม part ต่างๆนะครับค่อนข้างเยอะนะครับโดยตัวนี้ที่ผมมีเนี่ยจะเป็นตัวธรรมดาแต่มี bonus part มาด้วยนะครับซึ่ง part ของเขาเนี่ย จะมีมือตัวมือ หลายๆอย่างมากเลยนะครับมือมีทั้งของผมเนี่ยมีทั้งหมด4แบบนะครับประกอบไปด้วยมือขวาเนี่ย3แบบ แล้วก็มือซ้ายแบบหนึ่งซึ่งสามารถถอดเปลี่ยนได้สามารถถอดพลังตรงนี้นะครับถอดออกมาแล้วก็เปลี่ยน แขนเข้าไปได้สำหรับคนที่ไม่ต้องการความรกหรือความสว่างมากนะครับ แต่ผมเชื่อว่ายังไงส่วนใหญ่คนก็ใส่ตัวนี้แหละครับเพราะเป็นพลังที่สวยงามอยู่แล้ว นะครับแล้วก็ส่วนตัวของเอฟเฟกต์ของตัวเบจิต้าเนี่ยที่เป็นเอฟเฟกต์สีฟ้าที่เรามองเห็นนะครับ ถ้าเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างรกเนี่ยก็ค่ายเขาทำเป็นตัวหินนะครับสามารถดึงเอฟเฟกต์ออกแล้วใส่หินเข้าไปได้เหมือนกับตัวนี้เป็นพลังที่มาจากซูเปอร์ไซย่าของเบจิต้าถ้าไม่ใช้ซูเปอร์ไซย่าก็เปลี่ยนเป็นหัวสีดำซึ่งอยู่ใน DX เท่านั้นนะครับก็จะเอาตัวเอฟเฟกต์หินออกได้ครับเรื่องการประกอบนะครับของโมเดลตัวนี้เนี่ยค่อนข้างง่ายเลยครับชิ้นส่วนไม่เยอะนะครับจะติดอยู่ที่ว่ามีตัวเอฟเฟกต์พลังที่เป็นตัวไฟสีเหลืองกับสีน้ำเงินเนี่ยครับจะค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยแล้วต้องหาจุดต่อมาแต่ว่าค่ายเนี่ยเขาทำเป็นการแต้มสีครับเราก็ดูว่าสีแต้มสีไหนเข้ากับสีไหนบนฐานนะครับก็จะประกอบจริงๆไม่มีคู่มือก็ประกอบได้ครับง่ายตัวแม่เหล็กเนี่ยค่อนข้างแน่นเลยครับใส่เข้าไปเนี่ยไม่ต้องกลัวว่ามันจะหล่นเลยครับเพราะว่าแม่เหล็กเนี่ยเขาดูดกันแรงมากนะครับแล้วก็การประกบกันของ part ต่างๆเนี่ยทำมาค่อนข้างดีครับประกบโดยเรามองไม่เห็นรอยต่อเลย เดี๋ยวเราจะไปดูการเปรียบเทียบระหว่างเบจิต้าตัวนี้กับเบจิต้าตัวอื่นๆกันนะครับ คอยดูครับ เบจิต้าทั้งสองตัวนะครับอยู่ข้างๆผมนะครับตัวทางนี้นะครับเป็นเบจิต้าจากค่ายซึเมะนะครับเป็นเบจิต้าตัวแรกๆเลยที่เป็นเบจิต้าลิขสิทธิ์นะครับที่ออกมาเนี่ยตอนนี้เนี่ยราคาของตัวนี้เนี่ยพุ่งสูงขึ้นไปเยอะเลยนะครับแล้วก็ตัวทางนี้นะครับคือเบจิต้า Prime1 ที่ผมเพิ่งรีวิวไปนะครับเป็นเบจิต้าลิขสิทธิ์ตัวล่าสุด นะครับดูเปรียบเทียบกันเป็นยังไงบ้างครับตัวไหนสวยกว่ากันคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าตัวไหนสวยกว่ากัน สเกลของสองตัวนี้เนี่ยใกล้เคียงกันนะครับสองตัวแต่ว่าจะรู้สึกของตัวทางของ Prime1 เนี่ย จะค่อนข้างใหญ่กว่านะครับแล้วก็สีที่ลงมาทั้งสองตัวเนี่ย ก็ต่างกันนิดนึงครับเวจิต้าของ Prime1 เนี่ยสีจะค่อนข้างอ่อน นะครับส่วนตัวเบจิต้าของซึเมะเนี่ยจะค่อนข้างเข้มกว่า โมเดลทั้ง2ตัวนะครับเป็นโมเดลที่มีไฟเหมือนกันนะครับแต่ของซึเมะเนี่ยจะมีลูกเล่นไฟที่มากกว่านะครับเดี๋ยวผมจะปรับลูกเล่นไฟให้ดูนะครับเขาสามารถทำไฟ ได้หลายแบบไฟค้าง ไฟหมุนเห็นไหมครับไฟเป็นไฟกระพริบขึ้นมา นี่หมุนขึ้นมาหมุนไฟเหมือนกำลังชาร์จพลังอย่างนี้ครับก็ทำได้ แล้วก็เป็นไฟกระพริบ อย่างนี้ครับ ผมว่าสวยทั้งสองตัวเลยขึ้นอยู่กับว่ากับคนชอบแต่ว่าในใจของผมเนี่ยผมว่าตัวของซึเมะเนี่ยลงสีได้ สวยกว่า ตรงที่ว่ามันมีความเป็นอนิเมะมากครับแล้วก็มองเนี่ยรู้สึกเหมือนกับเป็นการ์ตูนมากเหมือนหลุดออกจากการ์ตูนมาเลยแต่ตัวของ Prime1 เนี่ยจะรู้สึกว่าเหมือนเป็น ออกสมจริงมากกว่านะครับถ้าดูจากสีเนี่ยของ Prime1 เนี่ยจะ สีอ่อนกว่าของตัวซึเมะนะครับแต่โดยรวมแล้ว2ตัวนี้ ต้องมีทั้งคู่ครับ เป็นยังไงบ้างครับวางคู่โมเดล2ตัวนี้วางแล้วสวยไหมครับสวยใช่ไหมครับตัวนี้นะครับคือตัวโกคูที่ออกมาก่อนนะครับแล้วก็เบจิต้าที่เพิ่งออกมาสดๆเลยนะครับวางคู่กันนะครับผมว่า มันเข้ากันมากเลยนะครับหาซื้อสักตัวหนึ่ง ส่วนอันนี้นะครับ ไม่พูดไม่ได้แล้วนะครับนี่คือที่วางหัวของโกคูนะครับสำหรับ part ของโกคูที่ให้หัวมาเยอะๆเนี่ยเราจะวางบนพื้นก็ไม่สวยนะครับใส่แท่น แล้วก็วางนะครับของทางค่ายเรามีขายใครอยากหานะครับติดต่อมาได้นะครับส่วนเบจิต้าเนี่ยก็จะมีที่ part วางเหมือนกันนะครับเป็นที่วางหัวแล้วก็วาง part มือด้วย เดี๋ยวจะลงในเพจอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคเอาละครับเราจะมาพูดถึงจุดติหรือว่าจุดสังเกตต่างๆของโมเดลตัวนี้กันนะครับถ้าเราเปรียบเทียบระหว่างโมเดล2ตัวนี้เนี่ยครับโมเดลของโกคูและเบจิต้าเนี่ยเขามาจากค่ายเดียวกันครับและมีจุดคล้ายกันค่อนข้างมากครับโดยเฉพาะตรงฐานหินของเขาอะครับทั้งของโกคูและของเบจิต้าเนี่ย ฐานหินของเขาเนี่ยมันเรียกได้ว่าค่อนข้างเหมือนกันเลยครับผมมองว่ามันเหมือนกันเกินไปจะทำให้รู้สึกว่ามันไม่ค่อยต่างกันครับลองดูหินของเขานะครับหินรูปทรงหินเนี่ยมันเป็นรูปทรงใกล้เคียงกันมากนะครับมีหินที่ วิ่งออกมาทางนี้แล้วก็มาทางนี้ตัวเบจิต้าก็มีเหมือนกันครับแต่ถ้าเรามาดูรายละเอียดใกล้ๆเนี่ยตัว หินตัว texture ตัวรูปทรงของหินก้อนเล็กๆเนี่ยจะต่างกันนิดหน่อยครับแต่ว่าโดยรวมเนี่ยมันดูใกล้เคียงกันมากครับ และอีกจุดหนึ่งนะครับคือเรื่องสีของเบจิต้าเนี่ยสีของเขาเนี่ยตัวโมเดลตัวนี้จะรู้สึกสีมัน drop ลงไปนิดหน่อยครับดูจากว่าตัวหินเนี่ยครับเห็นไหมครับถ้าเปรียบเทียบกับโกคูเนี่ยสีหินเนี่ยมันจะดูอ่อนลง แล้วก็ถ้าสังเกตจากผมที่เป็นซูเปอร์ไซย่าเนี่ยครับ ผมเนี่ยเขาจะรู้สึกมันอ่อนลง ถ้าเปรียบเทียบกับโกคูนะครับ ผมเลยมองว่าถ้าเราเปิดไฟหรือจุดที่มีแสงเยอะๆเนี่ยจะทำให้รู้สึกมันอ่อนเกินไปนะครับ แต่ถ้าแสงไม่มากเนี่ยก็โอเคอยู่ เดี๋ยวผมจะลองหันตัวโมเดลนะครับ ให้เหมือนทำการสู้กันอยู่นะครับ จะได้รู้สึกว่ามันจะเป็นยังไงชวบ เอาละ เบจิต้า เราจะปล่อยพลังใส่นายเบจิต้าบอกมาได้เลย เราก็ปล่อยพลังเหมือนกัน วืบเป็นยังไงบ้างครับ วางไปก็เหมือน ไดโอรามาดีๆ นี่เองนะครับ เป็นยังไงบ้างครับทุกคนชอบโมเดลทั้งสองตัวนี้ไหมครับสำหรับผมแล้วผมว่าเป็นโมเดลที่สวยและน่าเก็บมากเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หมดลงแล้วมีอยู่แค่นี้นะครับ ติดตามต่อการรีวิวคลิปหน้านะครับ ว่าจะเป็นตัวอะไรนะครับ ยังไงถ้าชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กับคลิปด้วยนะครับ ถึงคลิปไม่เยอะแต่ตั้งใจทำทุกอันนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ